สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับลินอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ลินก็จะมานำเสนอเรื่อง Hashtag lilidance สาม นะคะ ซึ่งแฮชแท็กเนี่ยได้ขึ้นเทรนด์ทวิตไปเมื่อคืนนี้ด้วย เป็นแฮชแท็กที่พูดถึงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอการเต้นที่ลิซ่าได้ปล่อยทางช่อง Liliflim เมื่อคืนนี้เลยนะ คนก็พูดถึงมากมายเลยนะ ก็มีหลายทวิตมีความคิดเห็นหลายคนเลยว่าแบบเออรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวลินจะพาไปอ่านเลยนะคะ ว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไง ส่วนใครที่อยากดูคลิปวิดีโอเต็มๆ เดี๋ยวลินจะทิ้งลิงก์ช่องของลิซ่าไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า อ่านี่ก็เป็นทวิตแรกนะคะ ทวิตแรกก็ได้บอกไว้ว่าท่าเต้นของลิซ่าโคตรปังเลย หุ่นนี้ทำให้ฉันเป็นบ้าแล้ว คอมอคือคอมเมนต์นะคะ บอกว่าแมวน้อยที่โยโย่คนนี้คือใคร ฉันก็รักแมวคนนี้ ฉันเป็นผู้หญิงรู้สึกอิจฉาเลย ตายฉันตายแล้ว กรี๊ด แบบนี้ถึงเรียกว่าเซ็กซี่แต่ไม่ยั่วเพศ อัจฉริยะการเต้นแฮชแท็ก lilidance สามอ่า ก็บอกไว้ประมาณนี้นะคะ ความเห็นแรก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็ได้บอกว่าตลกแอนโทนีคิงมาก บอกว่ากินอาหารไทยฉลองแฮชแท็ก lilidance สามแล้วคงมีคนคิดว่าล้อเล่นมั้ง นางเลยถ่ายที่ร้านให้ดู นั่งกินคนเดียวจริง กินผัดไทยจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าอ่า อันนี้ก็คือเป็นของแอนโทนีคิงนะคะ ก็ได้กินผัดไทยคนเดียวฉลอง lilidance สามนะคะ ความเห็นนี้ก็ได้บอกไว้ว่าถ้าถามว่า fangirl ยังเกือบเอาชีวิตไม่รอด แล้วถ้าเป็น fanboy จะขนาดไหน คลิปนี้คือคำตอบค่ะ มีพับไปจิบน้ำกันหลายต่อหลายคนเลยนะจ๊ะแฮชแท็ก lilidance สามแฮชแท็ก lilidance ความเห็นนี้ก็ได้บอกไว้ว่า อีกอย่างที่ชอบนอกเหนือจากการเต้นของน้องคือเพลงที่น้องเลือกมาเต้น น้องเลือกเพลงดีมากเหมาะกับน้องทุกเพลงเลย คือมันดีไปหมดเลยอะพูดไม่ออกจะร้องแฮชแท็ก lilidance สามส่วนนี้ก็เป็นความคิดเห็นของหลายๆคนนะคะ ก็ได้คอมเมนต์ไว้ประมาณนี้นะ ความเห็นนี้ก็ได้บอกว่าฉันจะไม่สามารถดูเธอเต้น yes okay แล้วรู้สึกเหมือนเดิมได้อีกแล้ว แฮชแท็ก lilidance สามความเห็นนี้ก็ได้บอกว่าฉันโดนการเต้นของเธอตกโดยไม่ทันได้สังเกต แล้วในที่สุดจีซูก็ทำสำเร็จในการนำนำยาย้อมผมดำไปใส่แชมพูของลิซ่าแฮชแท็ก lilidance สาม ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ความคิดเห็นสุดท้ายก็ได้กล่าวไว้ว่าเดี๋ยวนะ ในเวยยอดวิวสามล้านและอะในท่อยังค้างอยู่เลย นี่ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าแฟนจีนพวกนางใช้ YouTube ได้ยอดวิวในท่อ น้องลิสจะเยอะขนาดไหนสุดมากแม่แฮชแท็ก lilidance สามก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเอ่อแฮชแท็ก lilidance สามนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย